สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซี เค ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่สามสิบเจ็ดเจ้ามันโหดเหี้ยม ชินเสี่ยวฝูยืนดูความครื้นเครงเบื้องหน้าและประสมลงเด็กหนุ่มเอ่ยอย่างสนุกสนานนายน้อยไม่ต้องรอถึงพรุ่งนี้หรอกข้าน้อยจะไปยืมตราชั่งที่ห้องบัญชีเองขอรับ ชินเฟิงยิ้มตาหยีมองหลี่หนิงหุ้ยเดิมคิดอยากจะรักหยกถนอมบุปผาหนึ่งอยู่เหมือนกันจึงไม่ต้องการทำให้นางกลัวชายหนุ่มพูดด้วยใบหน้าอ่อนโยนว่าหากพรุ่งนี้ไม่สามารถส่งเงินมาได้ นายน้อยอย่างข้าย่อมมีหนทางขอเพียงตระกูลหลี่ไม่กลัวที่จะอับอายก็พอ ทั่วทั้งเมืองหลวงผู้ใดเล่าจะไม่รู้จักกลุ่มแรปเปอร์ขอทานที่ฉินเฟิงเป็นผู้ก่อตั้งเพลงที่แต่งออกมาไถเงินจวนตระกูลเฉิงคราวก่อนเป็นเพลงติดปากที่ยังคงได้รับความนิยมอย่างมากต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ฉินเฟิงเจ้ามันโหดเหี้ยม หลี่หนิงหุ้ยกัดฟันทว่าไม่อาจทำอะไรได้ก่อนคุณหนูตระกูลหลี่จะสะบัดกายจากไปมีคนไม่น้อยเห็นน้ำใสๆบริเวณหางตาของนาง นายน้อยฉินทำคุณหนูคนงามโกรธจนร้องไห้ คนที่อยู่ในเหตุการณ์มองหน้ากันอย่างตกตะลึงอึดใจต่อมาก็กระซิบกระซาบกันไม่จบไม่สิ้น เจ้าฉินเฟิงนี่เป็นสุนัขบ้าโดยแท้หากถูกเขาหมายหัวไม่ว่าจะเป็นผู้ใดล้วนถูกถลกเนื้อหนัง แรกเริ่มเป็นจวนตระกูลเฉิงเลขาธิการกรมคลังตอนนี้แม้แต่จวนเสนาบดีกรมคลังก็ไม่รอด นายน้อยเจ้าสำราญผู้นี้เอาความมั่นใจมาจากไหนกันแน่ ท่านเคยเห็นผู้ใดเข้าเฝ้าฮ่องเต้แล้วเดินเชิดหน้าชูคอกจากประตูวังไหมเล่า ไร้สาระเจ้าเคยเห็นหรือ ไม่ใช่ว่าเป็นนายน้อยฉินหรอกหรือหลังจากเข้าเฝ้าฝ่าบาทแล้วเขาก็เดินวางก้ามฮัมเพลงออกจากประตูวังนี่เป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนับตั้งแต่ก่อตั้งแคว้นต้าเหลียงลูกพี่ลูกน้องของข้าเป็นทหารรักษาพระองค์เขายืนยันด้วยตนเองว่าเรื่องที่พูดจริงแท้แน่นอน สายตาของทุกคนมองไปยังฉินเฟิงพลิกจากหลังเท้าเป็นหน้ามือความดูถูกเหยียดหยามก่อนหน้าเปลี่ยนเป็นความประหลาดใจและพัฒนาเป็นความหวาดกลัวในท้ายที่สุด ไม่มีใครอยากตกเป็นเป้าหมายของเทพแห่งโรคระบาดสองฉินเฟิง ชี้หยางจวินจู่หัวเราะขบขันกับพฤติกรรมอันธพาลของนายน้อยฉินนางชี้ไปที่เขาการเป็นอันธพาลก็นับว่าเป็นพรสวรรค์ไม่แปลกใจเลยที่เจ้าจะเป็นผู้เดียวในใต้หล้าที่กล้าเดินเชิดหน้าออกจากประตูวังพี่สาวน้องชายตระกูลฉินพวกเจ้าทำให้ข้าทึ่งไปเลยจริงๆชี้หยางจวินจู่เป็นเชื้อพระวงศ์ที่ซื่อสัตย์ของราชสำนักคำพูดของนางทำให้มุมมองของทุกคนที่มีต่อตระกูลฉินสูงขึ้นไปอีก เซินชิงฉือตื่นตะลึงเพราะได้รับความเมตตาอย่างคาดไม่ถึงนางรีบโค้งคำนับและมองฉีหยางจวินจู่จากไป จากนั้นก็ปล่อยให้ฝูงชนที่รวมตัวกันในหอวิจิตรศิลป์ทยอยแยกย้าย เมื่อไม่มีคนนอกอยู่แล้วเซินชิงชือก็ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งงอกนางก้าวไปปิดประตูหยิบไม้ทับกระดาษบนโต๊ะจากนั้นก็ตีเข้าที่บั้นท้ายของชินเฟิงหนึ่งที คนถูกตีกระโดดไปมาพร้อมส่งเสียงโหยหวนเขารีบไปหลบอยู่ข้างหลังชูเฟิงกับเสี่ยวเซียงเซียงท่าทางสูงส่งห้าวหาญก่อนหน้านี้หายไปหมดสิ้นชายหนุ่มตื่นตระหนกสุดขีดพี่หญิงใหญ่ท่านใจแคบนักข้าช่วยท่านก้าวข้ามความยากลำบากนี่คือวิธีที่ท่านตอบแทนข้าหรือ คนถูกเรียกว่าพี่หญิงใหญ่ขมวดคิ้วเล็กน้อยจนถึงตอนนี้ความรู้สึกหวาดกลัวยังคงหลงเหลืออยู่ในจิตใจเปลือกตานางกระตุกเบาๆหนึ่งทีเจ้าเด็กตัวเหม็นช่างกล้านักเจ้าอยากให้ข้าตกใจตายหรือ เจ้ารู้ความหมายของสิ่งที่พูดไปวันนี้หรือไม่หากไม่คิดอะไรคนฟังคงมองว่าลิ้นเจ้ามีวาทศิลป์แต่หากคิดมากหน่อยสิ่งที่เจ้าพูดมานั้นเป็นการพาดพิงถึงเสนาบดีกรมคลังชัดๆยามนี้คลื่นใต้น้ำในราชสำนักกำลังปั่นป่วนอำนาจของทุกฝ่ายที่แข่งแย่งชิงดีกันนั้นซับซ้อนแม้แต่ท่านพ่อก็กำลังเดินบนน้ำแข็งบางๆหากเจ้ายั่วโมโหเสนาบดีกรมคลังและฉีกหน้าท่านพ่อเช่นนี้ผลที่ตามมาย่อมไม่อาจคาดเดาได้ วันนี้ข้าจะตีก้นเจ้ากระตุ้นความจำจะได้รู้ว่าในเมืองหลวงแห่งนี้อะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูด เมื่อเห็นเซินชิงฉือเข้ามาพร้อมกับไม้ทับกระดาษในมือฉินเฟิงก็กลัวขึ้นมาเขาวิ่งหลบหลังชูเฟิงทีหลบหลังเสี่ยวเซียงเซียงที ขณะวิ่งไปก็ร้องคร่ำครวญว่าไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสนับสนุนสงครามหรือฝ่ายที่ไม่สนับสนุนทั้งคู่ต่างก็ฉีกหน้ากันนานแล้วพูดให้ชัดคือพวกเขาแค่ไม่ยอมฉีกม่านอำพรางผืนสุดท้ายทว่ากลับกำไว้ในมือแน่นข้าเป็นเพียงลูกหลานขุนนางตัวน้อยๆจะดึงผ้าผืนนั้นออกได้อย่างไร นอกจากนี้เสนาบดีกรมคลังก็เป็นถึงขุนนางคนสำคัญในราชสำนักและเป็นเสาหลักของแคว้นเขาจะลดตัวลงมาใส่ใจเด็กน้อยปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมอย่างข้าหรือ เมื่อได้ยินคำพูดของฉินเฟิงคุณหนูใหญ่ก็ค่อยๆหยุดฝีเท้าแม้ใบหน้าจะยังคงกรุ่นโกรธแต่ภายในใจนั้นรู้ดี ที่ตำหนิและดุด่าก่อนหน้าเป็นเพราะอยากหยั่งเชิงน้องชายเท่านั้น เซินชิงชือเคยได้ยินหลิวหงเหยียนพูดถึงนานแล้วว่าฉินเฟิงเชี่ยวชาญกลยุทธ์ในการจัดทัพเป็นอย่างดีแม้ปกติจะดูบ้าๆบอๆและมีท่าทางราวกับว่าต่อให้ตีจนตายก็ไม่ยอมโตแต่คำพูดของเขาก็สามารถชี้ให้เห็นจุดสำคัญได้อย่างง่ายดาย เซินชิงชือเป็นเพียงสตรีจะเข้าใจข้อพิพาทในราชสำนักได้อย่างไรสิ่งสำคัญคือนายน้อยตระกูลฉินเข้าใจหรือไม่ต่างหาก หากเขาเข้าใจก็หมายความว่าข่าวลือที่สั่นสะเทือนโลกเหล่านั้นได้รับการพิจารณาอย่างรอบคอบแล้วก่อนจะเอ่ยออกมาเพราะฉะนั้นเซินชิงชือก็ไม่ควรก้าวก่าย ฉินเฟิงเพียงต้องการแสดงจุดยืนของตนในที่สาธารณะและท้าทายเสนาบดีกรมคลังในที่ของตนเองสุดท้ายแล้วมีหลายสิ่งที่ไม่สามารถยกขึ้นมาพูดได้ในราชสำนัก ภายในหนึ่งวันคนภายในจะต้องรู้เรื่องการเดิมพันเมื่อครู่และคำพูดที่น่าตกใจของนายน้อยตระกูลฉินย่อมต้องไปเข้าหูเสนาบดีกรมคลังอย่างแน่นอน แม้ว่าหลี่รุ่ยจะแอบมองหาโอกาสใช้ลูกไม้เล่นงานเขาอยู่เบื้องหลังทว่าหากดูจากภายนอกเสนาบดีกรมคลังไม่เคยแสดงจุดยืนที่ชัดเจน เหตุผลง่ายๆคือเพราะฉินเฟิงถูกฝ่าบาทเรียกเข้าเฝ้า สิ่งที่เอ่ยออกไปในหอวิจิตรศิลป์วันนี้จะเป็นคำพูดไร้สาระของฉินเฟิงหรือพระทัยของฮ่องเต้นั้นไม่อาจคาดเดาฝ่าบาทตั้งใจจะยืมมือเจ้าเด็กนี่สร้างความวุ่นวายในราชสำนักหรือไม่สุดแท้แต่เสนาบดีกรมคลังจะคาดเดาด้วยตนเอง การทำสงครามระหว่างต้าเหลียงกับเป่ยตีไม่เพียงขาดเงินเท่านั้นแต่ยังขาดการสนับสนุนด้วย บุตรชายเสนาบดีกรมกลาโหมทุ่มเทสุดกำลังปลุกปั่นความคิดเห็นสาธารณะแทนฝ่ายสงครามทั้งยังดึงกลุ่มที่เฝ้าดูและเหยียบเรือสองแคมที่ซ่อนตัวอยู่ในส่วนลึกเข้ามาเป็นพวกตนเอง สงครามครั้งใหญ่นี้ไม่เพียงแต่จะส่งเสริมอำนาจของแคว้นต้าเหลียงเท่านั้น เพราะหากถึงเวลานั้นฉินเฟิงจะสอดเท้าเข้ากรมโยธา ดังคำกล่าวที่ว่าอุตสาหกรรมทำให้ประเทศมีชีวิตชีวาและทำให้เงินในกระเป๋ากลับมากระปรี้กระเปร่า หากพิชิตเป่ยตีได้แล้วไม่ว่าจะเป็นการยกที่ดินเพื่อชดเชยหรือการลงนามข้อตกลงทางการค้าชายหนุ่มมีวิธีในการสร้างรายได้มากมายต่อให้นี่เป็นฝันที่ต้องตื่นเขาก็คงตื่นขึ้นมาพร้อมกับรอยยิ้ม เกมหมากรุกกระดานใหญ่ของนายน้อยตระกูลฉินไม่อาจอธิบายให้คนภายนอกฟังโดยเฉพาะอย่างยิ่งเหล่าพี่หญิงพวกนางห้ามรู้เรื่องนี้เด็ดขาดไม่เช่นนั้นเหล่าคุณหนูตระกูลฉินต้องด่าเขาว่าเห็นแก่เงินหรือทำตัวชั้นต่ำเป็นแน่ เสี่ยวเซียงเซียงรีบไกล่เกลี่ยเรื่องต่างๆให้ผ่านไปราบรื่นคุณหนูใหญ่นายน้อยเพียงแต่คิดเพื่อตระกูลฉินโปรดไว้ชีวิตเขาด้วยเจ้าค่ะ เซินชิงชือไม่ได้โกรธแล้วเจ้าฉินเฟิงที่แยกเขี้ยวยิงฟันอยู่ข้างนอกก่อนหน้าเวลาอยู่กับคนในบ้านกลับขี้ขลาดตาขาวราวกับหนูนั่นทำให้พี่หญิงใหญ่ทั้งรักทั้งเกลียดน้องชายคนนี้ในเวลาเดียวกันสุดท้ายนางก็เป็นพวกแข็งนอกอ่อนในเอ่ยออกมาว่ากลับจวนไปข้าจะให้น้องหญิงอบรมเจ้าให้ดี เมื่อเห็นเซินชิงฉือวางไม้ทับกระดาษลงในที่สุดฉินเฟิงก็ถอนหายใจยาวออกมาได้ชายหนุ่มยอมโผล่หัวออกมาจากโล่กำบังเนื้อละเอียดอย่างสาวใช้ทั้งสองพร้อมยิ้มเจ้าเล่ห์พี่หญิงใหญ่ที่ท่านสัญญากับข้าก่อนหน้านี้ยังมีผลอยู่หรือไม่ เมื่อได้ยินดังนั้นเซินชิงฉือผู้เย็นชามาตลอดก็อดไม่ได้ที่จะหน้าแดงนางกรอกตาใส่น้องชายเจ้าคิดเหลวไหลอะไรตลอดทั้งวันอ่านพระคัมภีร์อีกสองสามเล่มเพื่อระงับไฟชั่วร้ายซะ ฉินเฟิงไม่กล้าแล้วเขากระโดดกลับไปก่อนจะชี้ไปที่เซินชิงฉือและประท้วงเสียงดังท่านพูดกลับไปกลับมาข้าจะฟ้องท่านพ่อให้ตาแก่นั่นเป็นคนตัดสิน คุณหนูใหญ่กลัวจริงๆว่าฉินเฟิงจะไปแหย่บิดาเข้านางจึงกัดริมฝีปากบางเบาๆและเอ่ยอย่างไม่สบอารมณ์นักเรื่องนี้ค่อยว่ากันคราวหลัง คราวหลังคือเมื่อใดฉินเฟิงมองเซินชิงชือพลางกระพริบตาปริบๆไม่ยอมเลิกรา พี่หญิงใหญ่ถูกสายตาของน้องชายคาดคั้นจนหัวตื้อนางรีบร้อนหลบหน้ารอจนกว่าเจ้าจะเติบใหญ่ ข้าใหญ่มากแล้วนะ ใส่หัวไป หนึ่งรักหยกถนอมบุปผาความทนุถนอมของบุรุษที่มีต่อสตรี สองเทพแห่งโรคระบาดตัวซวย
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก